ยินไม่ใจมันบอกเปล่าเปล่าว่ารักเธอ เธอก็เอาแต่เร่อเร่อเร่อเธอเรื่อยไปเธอมัวนั่งรอเธอส่งใจมา
สวัสดีครับพวกเรา V.R.P จากกามิกาเซ่ครับ
สวัสดีครับพวกเรา V.R.P จากคามิกาเซ่ครับ
โอ้โห
ปลื้ม V.R.P ครับ
ปีเตอร์ V.R.P ครับผม
ปอร์เช่ V.R.P ครับ
ใช่แล้วครับผมวันนี้ครับผมล่าสุดเราเพิ่งปล่อยเพลงออกมากับซิงเกิลเปล่าเปล่า
นี่ สามหนุ่ม อืม
วันนี้มาพร้อมซิงเกิลนี้ครับพูดถึงเพลงนี้สักนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เปล่าเปล่า
ครับก็จริงๆเพลงของเราเนื้อหาของเพลงก็คือเปล่าๆครับคือ
อืม
ฮะ
เป็นคำแบบโบราณนิดนึงฮะ
ฮะ
ครับ
ใช่ครับแปลว่าอะไรปอเช่
แปลว่าแบบเหมือนแบบพูดไปดังๆซ้ำๆ
อ๋อ
อืม
อย่างนี้ครับเปล่า
เหมือนคล้ายๆตะโกนใช่ไหม
ตะโกน
ใช่
ตะโกน
เปล่าๆ
ฮะ
เปล่า
ๆเปล่าๆ
ไป
เปล่า
ไปครับผมแล้วแบบ
อ๋อ
อ๋อ
เข้ากับเนื้อหาเพลงนี้คือเหมือนเราแอบชอบเขาครับ
อ่า
อืม
เราก็บอกเขาเปล่าๆไปแต่เขาไม่สนใจเราครับผม
ใช่ฮะ
อ๋อ
เราก็ยังบอกอยู่อย่างนั้นเปล่าๆฮะ
เปล่าๆไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่ครับ
อย่างนี้เพลงนี้เนี่ยมีได้ใครมาร่วมแต่งเนื้อเพลงให้ไหมฮะ
ครับผม
อ่า
อ๋อครับเพลงนี้ก็ได้โปรดิวเซอร์เป็นพี่เอปูกับพี่ดอทครับผม
ใครเป็นคนทำ พี่ดอนพี่เอโฟ
อ
ใช่ครับแล้วก็พี่กอฟโปสการ์ดเป็นคนแต่งเนื้อเพลง
ืม
อืมอืมอืม
ให้
อ๋อแล้วเห็นบอกว่ามีทีเจเขามาร่วมช่วยด้วยไหม
ครับ
ครับก็มีส่วนเพราะว่าพี่ทีเจก็อยู่ในทีมของพี่เอ
ช่วยเลยครับ
อืมอืมอืม
ปูพี่ดอทด้วยครับ
อ๋อโอ้ดีมาก
Dog Father นั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ในทีมนี้นั่นเองนะอ่ะเป็นยังไงบ้างแล้วได้ร่วมงานกับพี่ๆเขารู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ร่วมงานกับพี่ๆ
ก็
แต่
เขา
ดีนะ
ว่าเราเคยได้ร่วมงานตอนซิงเกิลอีกหนึ่งซิงเกิลที่รวมกันด้วยของการนี้ด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วครับผมรักกันอย่าบังคับครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นครั้งที่2แล้วก็เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรา V.R.P ครับ
ใช่ครับผม
ก็ดีครับตื่นเต้น
ครับผม
อืมอืมอืมพูดถึง
พูดถึงก่อนพูดถึง MV พูดถึง teaser หน่อยแล้วกันเพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นวง
อ่ะ ครับ
trio วงบอยแบนด์หน้าใหม่กันมิกาเซ่ครับ
อ่า
teaser ปล่อยมาทำไมเป็น girl group ซะอย่างนั้นเลยครับน้องครับ
เออทำไม
เอ อ
ออก
ก็
มา
มาแต่ละคนแต่งหญิงกันมาเลย
น่ารักค่ะ น่ารักนะ
แล้วช็อกเชียวเออทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยว
นั่นไงนั่นไง
ใจเย็นใจเย็น
เราความจริงมาเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไหมครับ
อ่ะเป็นยังไงเป็นไงความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกเขินรู้สึกอายอะไรไหม
เออตอนรู้ว่าต้องแต่งหญิงครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
เออ
ตอนที่เขาบอกผมครับผมก็ตกใจสิครับ
ครับ
อ่า
เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยเล่น MV ของเติร์ดนี่ต้องใส่วิกครับผม
อ่า
นั่นแหละครับผม
เป็นร็อกเป็นชาวร็อกจำได้
ใช่ครับผม ผมก็แบบอีกแล้วเหรอครับท่าน
ไม่คือจริงๆใจจริงก็คือชอบแหละครับอยากทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยค่ะ
อ๋อ หรือพี่เขาเห็นแววหรือเปล่าออนแบบว่า
เออ
MV เติร์ดแล้วแบบเฮ้ยปอร์เช่มันใส่แล้วมันเข้าผมยาวเอาอีกรอบนึงดีไหมอะไรเงี้ย
ครับ ก็เลยทำอีกอะไรอย่างนี้
ปอร์เช่เลย request ใช่ป่ะ request เขา
ไม่ใช่ใช่ครับ
ใช่เสนอเขาเสนอปอร์เช่
ไปใช่ป่ะว่าทำแบบนี้
ก็นิดหน่อยว้าย
เสนอใช่
เดี๋ยวแต่สองคนนี้ยังปกติ
ไม่ใช่
ปกติปกติ
ยังธรรมดาไปปีเตอร์เหรอครับเห็นคุณนี่
เออ เออ
inner เต็มมากรู้สึกยังไงตอนนั้น
ใช่ ปกติเนี่ยมารายการคุณจะแบบ ครับครับผมพอใน MV นะฮะ
เออ
โอ้โหกรีดกายสุดฤทธิ์
เป็นยังไงเป็นยังไงตอนนั้น
มันเป็นงานอดิเรกพิเศษ
งานอดิเรก
ฮะ งานเอกพิเศษคืออะไรฮะ
เออคุณแม่ครับปกติน้องเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาแต่งอะไรยังไงครับ
เห็นแม่บอกว่าอะไรนะแต่งแบบนั้นนอนใช่ไหม
ก็เครื่องสำอางมีหายไหม
ใช่ครับแต่งแบบนี้นอนเลยครับผม
โอ้ย
โอ้
ตื่นมาก็เป็นผู้ชายครับผม
แม่บอกว่าอ๋อถึงว่าแล้วเครื่องสำอางหายไปไหนแหม
เอาไปใช้เองอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ใช่ครับผมก็เป็นบทนะครับเราก็
เออ
เป็นการแสดง
ต้องแสดงให้เต็มที่ครับผมเป็นการแสดงครับ
อืมอืมอืม มาพูดถึงเรื่องการแต่งหญิงไปแล้วกลับมาพูดถึงเรื่องเพลงดีกว่าเพลงนี้เป็นสไตล์เพลงยังไงครับ
ก็ถือว่า
เป็นสไตล์ electronic pop ครับผม
อืม
Electronic pop
ครับ
ก็คือมีความ dance ผสมความป๊อปอยู่
อืมมีตืดนิดๆอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วครับ
อย่างนี้ตอนฟังครั้งแรกเนี่ย
รู้สึก
สามคนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับตอนฟังเพลงของเราครั้งแรก
จริงๆตอนฟังครั้งแรกคือเขาไม่ได้ให้เพลงเดียวมานะครับคือให้มาหลายเพลงมากครับ
อืม
ใช่ครับผม
อืม
ให้เรามาเลือกดูอะครับ
ใช่ครับผมก็คือให้บอกว่า
ครับ
เป็น demo ฮะ
demo หลายอันแล้วก็ให้เลือกว่าชอบอันไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ยครับแล้วสุดท้ายเราก็เลือกเปล่าๆมา
อ่า
เพราะว่าแบบ
อ๋อคือสามคนนั่งคุยกันด้วย
ใช่ครับคือให้เราคิดเองอะไรเองนะครับว่าชอบเพลงไหนมากกว่า
ใช่ครับผม
อืมอืม
เราก็เลือกเพลงเปล่าๆเพราะว่าแบบสนุกแล้วเป็นเพลงเปิดตัวที่น่าจะน่าสนใจอะครับผม
ครับ อืมอืม
ครับผม
คนน่าจะชอบเยอะ
อืม อืม
อ๋ออย่างนี้ถามหน่อยแล้วกันท่อนไหนที่เราชอบสุดในเพลงเพลงนี้
อ่า
สักคนได้ไหมสักคนได้ไหมอ่ะปื้มก็ได้ปื้มก็ได้ไหม
ทีละคนดีกว่าปื้มก่อน
ๆ ปื้มของปื้มก็เป็นท่อนนายอย่างเงี้ยไม่รักนายยังไงเธอถึงจะรักเนี่ยนะฮะชอบ
อ่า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 
คือมันชอบเพราะว่ามีท่าเต้นด้วยท่าเต้นคือท่าเต้นเราไม่ธรรมดาครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวให้สอนเดี๋ยวให้สอน
อ่า
เดี๋ยวให้สอน
ได้ครับได้ฮะ
อ่ามาปอเช่
ส่วนผมครับผมชอบ มาเป็นเจ้าของฉันป่ะยอมให้เธอเลี้ยงเลย
โอ้โห
อันนี้จะชอบเหมือนพี่วินเขาเมื่อกี้ก่อนน้องๆจะมาพี่วินบอกเฮ้ยแทน
เออเออเออ ใช่
พี่ว่าเพลงท่อนนี้มันโดนกับพี่นะ
มันโดนมากเลยยอมให้เธอเลี้ยงเลยมันแบบ
เออ เออ
มันมีความเนิบเนิบแล้วก็ความแข็งแรงในตัวของมันเองครับน้องครับ
เออ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะสุดท้าย
ปีเตอร์
ของผมก็ยอมให้เธอเลี้ยงเลยเหมือนกันผม
ปีเตอร์
เพราะอะไรครับ
เหมือนกัน
เพราะว่ามัน two in one นะครับผม
2 in 1 เนี่ยเขาว่าอะไรฮะ
ทั้งความหมายแล้วก็ทั้งท่าด้วยครับ
ยังไง อ๋อคือมัน
โอเคครับ
สุดยอด
ได้สองอย่างในคำคำเดียว
ใช่ครับผม two in one ครับผม
เลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารของ V.R.P นะครับ
และเพื่อนๆคามิกาเซ่ newcomer
สับตะไคร้ครับผม
อะไรนะ
Subscribe
นี่เลย
Subscribe ครับ You Channel Free TV
Thailand's number one music television.
Yeah.
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง.